โห นี่มันเพชรนี่นะ โชคดีจังเลยอ่ะวันนี้ได้เพชรเม็ดโตมาด้วยอ่ะ
เมียจ๋า
อ๋อ ไม่ ไม่ใช่ไม่ไม่นะคะฉันฉันไม่ได้ขโมยนะคะของใครก็ไม่รู้ค่ะ
พี่ฟุกค่ะ
คุณรู้ไหม
พี่ฟุก ผู้หญิงคนนี้คือใครอะ
ผู้หญิงคนนี้คือใครอย่างนั้นเหรอ ผู้หญิงคนนี้ก็คือเมียใหม่ฉันไง
ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ค่ะฉันเป็นแค่แม่บ้านค่ะไม่ใช่ค่ะ
นี่ แกหยุดพูดเลยสองคนเป็นชู้กันใช่ไหมหน้าด้านหน้าด้านทั้งสองคนเลยอะ
คุณหมอคะเขาเป็นยังไงบ้างอะคะ
ไม่ต้องกังวลแล้วนะคะ สามีคุณอาการดีมากแล้วค่ะ ทำตามที่คุณหมอแนะนำและทานยาให้ตรงต่อเวลานะคะ
เอ๊ะคุณหมอคะไม่ใช่ ฉันฉันไม่ใช่
คุณ คือภรรยาของผมใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณคุณจำได้ไหมว่าคุณเป็นใคร ก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้น
ไม่อะ
เออคุณหมอคะ
ว่าไงคะ
พี่ฟุกเป็นไงบ้างคะ
อาการดีแล้วค่ะ ภรรยาเขาดูแลอยู่ค่ะ หมอขอตัวก่อนนะคะ
ภรรยางั้นเหรอคะ คุณหมอ
อย่าทิ้งผมไป ผมขอร้อง
นี่ยายแม่บ้าน ตกลงเธอจะทำงานหรือเธอจะให้ฉันไล่เธอออก
ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ค่ะผู้จัดการ คุณ ฉันต้องไปแล้วนะ
เออ คุณจะกลับมาใช่ไหม
ตอนนี้ชีวิตของฉัน กลายเป็นต้องรับสองบทบาท บทบาทแรกคือแม่บ้าน บทบาทที่สองคือภรรยาของเศรษฐี ที่ฉันต้องดูแลเพื่อรักษาชีวิตของผู้ชายคนนี้เอาไว้คุณคะอาหารมาแล้วค่ะ ลุกมาทานอะไรหน่อยนะ
นี่ คุณจะไปอีกแล้วเหรอ
อืม เดี๋ยวฉันกลับมาค่ะ
เมื่อไหร่ล่ะ
อืมคืนนี้แล้วกันค่ะ ทานส้มหน่อยนะคะ ในขณะที่ฉันพยายามจะรักษาชีวิตผู้ชายคนนี้เอาไว้ ก็มีอีกคนหนึ่งที่พยายามจะวางแผนทำลายมันลง คุณคะส้มมาแล้วค่ะ ทานส้มหน่อยนะ วันนี้เป็นไงบ้าง
ผมว่าเราสองคนอะ เลิกกันเถอะ
ทำไมล่ะคะ
มีผู้หญิงที่สวยที่สุดคนหนึ่ง ต้องการจะไปจากสามี ที่ไม่รู้ว่าจะกลับมาเดินได้อีกเมื่อไหร่
ไม่จริงนะคะ คุณต้องการคนดูแล คุณต้องการฉัน นี่ไงคะ คุณให้สร้อยเพชรฉัน ฉันต้องการดูแลคุณจริงๆนะคะ
นี่ คุณต้องการจะดูแลผมเหรอ
ฉันต้องการดูแลคุณค่ะ
จริงเหรอครับ งั้นคุณพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าเรื่องระหว่างเราเนี่ยเป็นยังไง แล้วบอกได้ไหมว่า เกิดอะไรขึ้นกับเราสองคนอะ
ถ้าฉันพูดความจริงไป คุณคงรับไม่ได้แน่ๆ คืองี้นะคะคุณ เราสองคนน่ะเพิ่งแต่งงานกันได้ไม่นาน แล้วเราก็สัญญาว่าจะไปทริปฮันนีมูนที่ญี่ปุ่น แต่ว่าคุณเกิดอุบัติเหตุเสียก่อน คุณจำได้ไหม คุณบอกฉันว่าจะพาฉันไปเล่นสกี ไปดูภูเขาไฟฟูจิ ไปดูดอกซากุระ คุณสัญญาฉันไว้เยอะมากเลย จำได้ไหมคะ หลับไปละ ฝันดีนะคะที่รัก
คงจะภูมิใจน่าดูเลยนะที่แย่งผัวชาวบ้านได้เนี่ยหน้าด้าน
นี่เธอเป็นใครเนี่ย
ฉันเป็นใครอย่างนั้นเหรอฉันก็เป็นเมียพี่ไงพี่ฟุ๊ก
เมีย นี่คุณหมายความว่ายังไงอะ
ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคะ ไม่จริงค่ะ
นี่แกหยุดแถได้ละพี่ฟุ๊กฟังฉันนะยายคนนี้เป็นแค่แม่บ้านทำงานที่นี่
ใช่ ผู้หญิงคนนี้เป็นพนักงานแม่บ้านอยู่ที่โรงแรมของฉันเอง
นี่นางเมย์แกลืมกำพืชแกไปแล้วหรือไงฮะอยากจะมักใหญ่ไฟสูงแหมตื่นค่ะสติหน่อยค่ะ
พี่ฟุ๊กพี่รู้ไหมว่ายายแม่บ้านคนนี้มีค่าแค่สร้อยเพชรเส้นเดียวนี่แหละและที่สำคัญนะมันก็เป็นของฉันด้วยรวมถึงต่างหูด้วยเพราะฉะนั้นแล้วแกถอดออกมาอย่างนี้นะ
รับไปซะชุดทำงานเธออะแล้วไปกับฉันเดี๋ยวนี้เลยไปคิว
ค่ะ
ฉันคิดว่าเขาจะรั้งฉันไว้เสียอีก แต่ก็ไม่ใช่เลย
ที่รักขางั้นเราอ่ะไปช้อปปิ้งเตรียมตัวไปทริปที่ญี่ปุ่นกันดีกว่าค่ะไปแล้วไปช้อปปิ้งไปแล้ว
เดี๋ยว
อะไรคะ
ถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นแฟนผมงั้นสร้อยเส้นนี้ก็เป็นของคุณ เดี๋ยวผมใส่ให้นะ
ที่รักเขาบอกกี่ครั้งแล้วอะว่าไม่อยากใส่สร้อยกระจอกแบบนี้อะ
เดี๋ยวเพิ่งลืมตานะ
อืม ที่รักทำอะไรของที่รักเนี่ย
ลืมตาได้
ที่รักนี่มันสร้อยบ้าอะไรเนี่ยฮะมันกระจอกแบบนี้อะ
แต่ว่าตั้งใจซื้อให้เลยนะนี่คอลเลกชันใหม่เลยอะ
นี่คือตั้งใจเหรอจะให้ไอใส่ที่ไหนคะที่รักฮะถ้ามันเชยแบบนี้ให้แม่ที่รักใส่เถอะ
โอ้ย เมียจ๋า
พี่บุ๊คผู้หญิงคนนี้คือใครอะ
ผู้หญิงคนนี้ก็คือเมียใหม่ฉันไง
ที่รัก ที่รัก เป็นบ้าอะไรของที่รักเนี่ย
ผมนึกออกแล้ว คุณนี่เองอ่ะ คุณคือคนที่ทิ้งสร้อยเส้นนี้
ที่รัก ที่รักจะไปไหนคะที่รัก ก็สร้อยมันไม่สวยอะ
คุณมาทำอะไรที่นี่คะ
พอดีว่า คุณลืมของไว้นะครับ
ไม่ใช่ค่ะกล่องเพชรกล่องนี้ไม่ใช่ของฉันค่ะ
เนี่ยไม่ใช่กล่องเพชรนะครับแต่ว่า คือตั๋วไปออสเตรเลียของเราสองคนต่างหาก
พูดจริงเหรอคะ
ใครเคยบอกไว้นะว่า จะไปเที่ยวออสเตรเลียด้วยกันนะ
แล้วภรรยาของคุณล่ะคะ
ผมหย่าไปแล้วครับ คุณอะดูแลผมมาทั้งชีวิตแล้วต่อไปเนี้ย ให้ผมดูแลคุณบ้างนะครับ งั้นเราสองคน คืนดีกันนะ
ก็ได้ค่ะ
ที่รักคะเอาน้ำมาให้ค่ะ
ขอบใจนะ มิว นี่มันหวยนี่ งวดนี้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่หาของงวดนี้ไม่เจอถ้ามิวหาเจอนะต้มใส่แก้วให้ช็อปกินไปแล้ว
มิว
คุณจะมายุ่งกับหวยผมทำไมนักหนาเนี่ย ผมเป็นนักลงทุนอ่ะ ผมก็ต้อง investment ดิ ผมชอบในตัวเลขอ่ะ ตามหลักความน่าจะเป็นอ่ะมิว
แต่ช็อปเราไม่ใช่คนจนซะหน่อยทำไมต้องทำตัวเหมือนคนจนซื้อหวยหวังรวยแบบนี้ด้วยอ่ะ
มิว คนเราอ่ะ ความชอบของแต่ละคนอ่ะ มันก็ไม่เหมือนกันนะ I like this อ่ะ ทียูยัง like ช้อปปิ้งเลย ผมยังไม่เคยไปว่าคุณเลยนะมิว คุณเลิกก้าวก่ายผมได้ไหม
ไม่รู้แหละ แต่ถ้าเกิดว่างวดนี้นะยังไม่ถูกอีกนะก็ต้มให้กินอย่างนี้เลย
โอ้ยเนี่ย คุณทำแบบเนี้ย เหมือนคุณทำลายความฝันของผมเลยอ่ะ รู้บ้างไหมอ่ะ You broke my dream อ่ะ <laughs> หวยจ๋า
นี่มัน zero waste ใช้ให้เกิดประโยชน์ซื้อมาก็ไม่ได้ใช้ถูกก็ไม่ถูก อยากคุยด้วยแล้ว
ชิสีเล่วง zero waste
ถุงร้อนใครเนี่ย
นี่คิว
คะคุณผู้ชาย
เอาหวยไปซ่อนให้ฉันซิ
คุณผู้ชายคะซ่อนทุกงวดเลยนะคะคิวไม่รู้แล้วอะค่ะว่าจะช่วยไปซ่อนที่ไหนอะ
ฉันบอกว่าให้เอาไปซ่อนอ่ะ ก็แค่เอาไปซ่อน นี่ฉันไม่รู้จริงๆเลยนะว่าฉันแต่งงานกับคนหรือแต่งงานกับแมวกันแน่เนี่ย ดมกลิ่นหาหวยเก่งชิบเป๋งเลย เอาเอาไป นั่นไง ก็ไปซ่อนในถุงร้อนนั่นน่ะ แล้วก็เอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นอ่ะจัดการให้ด้วยนะ
ได้ค่ะคุณผู้ชาย อุ๊ย วันนี้จะถูกไหมนะ
อยู่ซื่อๆรุ่นอยู่
ต้องรอทุกงวดคือรอนานแล้ว
ตรวจมาจะครบทุกเลขแล้วไม่ถูกสักที
เฮ้ยมันต้องได้แท้ๆเลย รางวัลที่หนึ่ง
เฮ้ย นี่มันเลขเด็ดอาจารย์กิ่งนี่นา
ฮะเลขอีหยัง
งวดนี้มาแน่
เลขหยังน่ะคุณสอบ
ไม่ให้ดูหรอก
เอา
ห่วย
เฮ้ยออกแล้วออกแล้ว
รางวัลที่หนึ่ง
หนึ่ง
เลขที่ออก แปด
แปดแปด
แปด
หก
มาแล้ว
หก
ต้น
ศูนย์ ห้าแปดเจ็ด
แปดศูนย์ห้าแปดเจ็ดว้าวถูกรางวัลที่หนึ่งว้าว
ว้าวว้าว
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งโอ้ได้ไปสามสิบล้าน
รางวัลที่หนึ่ง คือหมาแท้
เอาไปซ่อนเอาไปซ่อนไปก่อนนะเดี๋ยว
เดี๋ยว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 คุณตอบเอาไปสอนเหียงคือบอกไปขึ้นเงินเรา
โอ้
เอ้า
เอาไปซ่อนทำไมอ่ะ
แปลกๆ
คุณมิวสวัสดีค่ะ คือตอนนี้แม่คิวป่วยหนักอะค่ะคุณมิวก็เลยวันนี้อยากจะมาขอลาออกอะค่ะคุณมิว
เราแม่เธอเป็นยังไงบ้าง
หนักค่ะตอนนี้นอนอยู่ห้อง ไอ ซี ยู ค่ะต้องมีคนดูแลอย่างใกล้ชิดอะค่ะ
จริงๆเธอไม่ต้องลาออกก็ได้นะฉันให้เธอลาแบบไม่หักเงินเดือนก็ได้
อ๋อ ไม่ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะคุณมิวคือคิวอยากลาออกไปดูแลแม่อย่างเต็มที่อะค่ะคุณมิว
จริงๆแล้วอ่ะเธอก็ทำงานกับฉันมานานแล้วนะ เอาแบบนี้ไหม ถ้าเกิดว่าแม่เธอหายดีเมื่อไหร่อ่ะแล้วเธอพร้อมกลับมาทำงานกับฉันเมื่อไหร่อ่ะเธอกลับมาได้เลยนะ
ได้เลยค่ะคุณมิ้วขอบคุณคุณมิ้วมากๆเลยนะคะ ขอตัวก่อนนะคะ
เพชรทองเต็มตัวดีแฮะ วางไว้นี่แหละ เดี๋ยวฉันเทเอง
มิว ทำไมคนใช้บ้านเรา เนื้อตัวมีแต่ทองทองเส้นเบลเลอร์เลยนะแล้วก็ถือไอโฟนอีก
มิวก็นึกว่าช็อปเป็นคนถูกหวยแล้วก็ซื้อให้ซะอีก
โอ้ยจะบ้าหรือเปล่า ช็อปเนี่ยนะถ้าถูกหวยจะแบ่งเรื่องอะไรจะไปแบ่ง
แล้วถ้าเกิดช็อปถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยช็อปจะให้มิวไหม
อืมให้สิจ้าที่รัก เออจริงด้วยชอบถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนี่นาโอ้ยมัวแต่ไปทำงานต่างประเทศลืมเอาหวยไปขึ้นเงินเลย
ฮะ ช็อปถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง แล้วทำไมไม่บอกมิวแล้วนี่หวยอยู่ไหนเนี่ยทำไมยังไม่ไปขึ้นอีก
จริงด้วยช็อปเอาหวยไปไว้ที่ไหนเนี่ย
หวยหาย
เอ้ย ช่วยกันหาก่อน
ไปหาให้เจอเลยแล้ว
หวยอยู่ไหน ไปไหนอะ
ช็อปดูตรงนู้นสิเดี๋ยวมิวหาตรงนี้เอง
ได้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  เฮ้ย
อยู่ไหนเนี่ย
ไปไหนเนี่ย เฮ้ยไม่มีอะมิว จ๋า เธอมองตาฉัน แล้วพูดมันออกมา ว่าเธออะ เอาหวยไปใช่ไหม
หวยยังคะคุณชอบหนูไม่ได้เอายังไปเลยนะคะแม้แต่ยางเดียวก็ไม่ได้เอาไปเลยค่ะ
แล้วถ้าไม่ใช่เธออ่ะจะเป็นใคร เธอใส่ทองเต็มตัวมี ไอโฟน อีกเงินเดือนที่ฉันให้อ่ะมันไม่ได้เยอะหรอกนะจะเอาปัญญาที่ไหนมาซื้อ
คุณคุณคุณชอบคุณมิวคะฟังหนูก่อนค่ะคือว่า พ่อแม่หนูอะค่ะขายที่หน้าอยู่บ้านได้ค่ะแล้วก็ส่งเงินมาให้หนูพอนี้หนูเลยอยากมีทองใส่แล้วก็อยากใส่ไอโฟนหนูก็เลยเอาเงินน่ะไปซื้อค่ะบ่
หยุดได้แล้ว
บ่ได้
โกหกใช่ไหมฉันไม่เชื่อแกหรอก
อีหลีเลยค่ะคุณชอบหนูสาบานให้ตายก็ได้ค่ะว่าหนูบ่เคยลักของเลยค่ะ บ่เคยลักเลยค่ะหรือว่าคุณสอบหนูว่านะคุณสอบอะเอาไปเสื่องไว้อยู่หม่องใดแล้วคุณสอบก็ลืม
ช็อปมิวว่าช็อปใจเย็นๆก่อนเถอะ ช็อปเองหรือเปล่าที่เอาไปซ่อนแล้วจำไม่ได้ว่าเอาไปซ่อนไว้ไหนอ่ะ จ๋าเขาไม่น่าจะทำหรอกคิดดีๆ
โถ่ นั่งทำอะไรกันไปช่วยกันหาสิ
ไปค่ะหวยหวยอยู่ใส
อย่ามาเสียงดังใส่มิวนะ
หวย
โถ่ ไปไหนวะ
หวย
หายไปได้ไงเนี่ย
ไม่มีอ่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย หายไปได้ไงเนี่ย เฮ้ย นี่ฉันผิดเหรอเนี่ยที่ซื้อบ้านหลังใหญ่เกินไปแบบเนี้ย หาของทีก็หายาก
แม่นค่ะคุณชอบหาเบิดซอกเบิดมุมเราก็ยังหาบ่พ้ออยู่ค่ะ
หยุดพูดได้แล้ว ต้องเป็นเธอ เธอแน่ๆความจริงมันมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นจ๋า
หนูอย่างอีกก็บอกแล้วว่าบ่แม่นบ่แม่นก็บอกว่าแม่นอยู่หั่นล่ะก็บอกว่าบ่ได้เอาไป จ๋ามันสวยแต่มันโง่
ผีบ้าขนาดเนี้ยคงไม่ได้เอาไปหรอก
นี่มันก็ผ่านมาหลายวันละ หวยที่หายไปอ่ะ เราคงไม่เจอกันแล้วสิ
นี่คุณคิดไม่ออกจริงเหรอว่าเอาไปไว้ไหนอ่ะ
หวยไม่ได้หายไปไหนเลยค่ะคุณช็อป อยู่นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
อ๋อนี่ เฮ้ยนี่มัน หวยฉันจริงๆด้วย แล้วมันไปอยู่กับเธอได้ยังไงฮะ
อ๋อ ก็พอดีว่าคุณผู้ชายค่ะ เอาหวยอ่ะมาซ่อนไว้ในกระเป๋าเก่าของคุณมิ้วอะค่ะ แล้วคุณมิ้วอะค่ะ ยกกระเป๋าเก่าให้หนูค่ะ
เราถ้าเธอไม่ได้เป็นคนขโมยอ่ะทำไมวันที่ลาออกอ่ะถึงใส่ทองเต็มตัวขนาดนั้นอ่ะ
ก็คิวทำงานกับคุณมิ้วมาสิบปีแล้วอะค่ะ ตั้งแต่รุ่นแม่ คิวก็เก็บเงินเก็บทองมาเรื่อยๆ เห็นคนอื่นเขาใส่ทองก็เลยอยากใส่บ้างอะค่ะ
งั้นฉันก็ต้องขอโทษเธอด้วยนะที่ฉันเข้าใจเธอผิดอ่ะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
แหม่เธอนี่เป็นคนที่ดีจริงๆไม่อยากจะเชื่อว่ายังมีคนแบบนี้อยู่บนโลกอีก อ่ะ นี่ ห้าแสนบาทมันเหมาะสมแล้วแหละสำหรับคนที่ซื่อสัตย์อย่างเธออะรับไว้ซะ
โอ๊ย นี่ ไม่เป็นไรค่ะคุณช็อป คิวรับไม่ได้จริงๆค่ะ
เอาไปเถอะเธอได้ยินไหม ว่าคนดีอ่ะต้องได้รับการตอบแทน
คุณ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 สอบคะ หนูหนูบ่ได้แบบนี้บ้างบ่คะ
อืมอืมอืมพรุ่งนี้ค่อยมาเอาแล้วกัน
รีบบ่คะ เย้
ช็อปคะเรารีบเอาหวยเนี่ยไปขึ้นเงินกันเถอะก่อนที่หวยมันจะหายไปอีก เราช็อปอ่ะก็ต้องเลิกเล่นหวยได้แล้วนะถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเนี่ย
ช็อปสัญญานะ ว่าต่อไปเนี้ย ช็อปจะเลิกเล่นหวยเพราะว่าการถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะมันคือที่สุดแล้ว และรางวัลที่หนึ่งอ่ะ มันก็อยู่ในมือช็อปทั้งข้างนี้แล้วก็ข้างนี้ไง
ป้า ไปไม่ขึ้นเงินเดี๋ยวหายอีก
ไปสิไป
หนูหาอยู่เงินด้วยค่ะ เฮ้ย
โอ้ยนี่พาฉันไปเก็บของหน่อยสิ
หา บอต้องไปติดตามเพจอาจารย์กิ่ง
ไม่ได้ มานี่ก่อน มานี่
สอง
ไปก่อนเร็ว
แล้วก็รางวัลที่หนึ่งก็ต้องเป็นของอีจ๋า
ๆโอ้
ว้าวรางวัลที่หนึ่งของอีจ๋ารางวัลที่หนึ่งของอีจ๋ารางวัลที่หนึ่ง
มานี่ก่อน โอ้ย
หนู ช่วยป้าหน่อย ป้ามีโทรศัพท์มาขายหกหกสิบบาท
เออหนูไม่เอาค่ะ หนูมีมือถืออยู่แล้ว
ป้า ป้ายังไม่กินข้าวเลยแล้วป้าจะไปหาย่าบางนาด้วย
เออ งั้น หนูรับไว้ก็ได้ค่ะ เออป้าคะ มือถือหนูไม่เอาแล้วค่ะ นี่ค่ะเงิน เอาไปหาญาตินะคะ
ขอบใจหนูขอบใจหนูขอโชคดีนะขอโชคดีนะขอบใจหนูนะ เฮ้ย หนู ช่วยป้าซื้อโทรศัพท์หน่อยป้าไปหาย่าที่บางนา
เอางี้ไหมจ๊ะป้า เนี่ยฉันรอผ้าอบอยู่ ฉันก็จะไปบางนาเหมือนกัน ถ้าผ้าเสร็จแล้วอ่ะป้าไปกับฉันก็ได้
ไม่ดีกว่าจ้ะแค่หนูซื้อโทรศัพท์ป้าก็พอแล้ว
แต่ว่าถ้าป้าไปกับฉันอ่ะซ้อนมอเตอร์ไซค์ฉันไป ป้าจะประหยัดตังค์อีกหกสิบบาทเลยนะ
ป้าซ้อนมอไซค์ไม่ได้ ถ้าป้าซ้อนมอไซค์ป้าจะวูบทุกครั้งเลย หนูช่วยซื้อโทรศัพท์ป้าหกสิบบาทนะ
เป็นอย่างนั้นไป เอางี้ดีกว่า นี่ฉันมีอยู่ร้อยหนึ่ง ฉันให้ป้าหมดเลยนะจ๊ะ แล้วก็โทรศัพท์เครื่องเนี้ยฉันไม่เอา ให้ป้าเก็บไว้ เผื่อป้าเอาไปขายให้คนอื่น ป้าจะได้ตังค์อีกตั้งหกสิบบาทเลยนะ
โอ้ยใจเย็นจริงเลยเป็นนางฟ้าเลยขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะ
โอ้ยไม่เป็นไรป้า
ขอบใจหนูมากเลย
ไม่เป็นไรจ้ะ นะ ไปบางนาดีๆนะ
หนู ช่วยซื้อมือถือป้าหน่อยได้ไหมป้าขายหกสิบบาทเองป้า กลับบ้านที่บางนา
แต่หนูไม่มีตังค์เลยอะค่ะ
ช่วยป้าซื้อหน่อยนะบอกแม่ช่วยซื้อโทรศัพท์ป้าก็ได้
แม่หนูไม่อยู่เลยค่ะ หนูมีอยู่สิบสองบาทกับอีกห้าสิบสตางค์ป้าเอาไปเลยนะคะ ขอให้ขายโทรศัพท์ได้นะคะ
ขอบใจนะหนู
พ่อแม่น้องไปไหนคะเนี่ย
พ่อไม่มาค่ะแม่ไปกด เอ ที เอ็ม
น้าจะสอนอะไรให้นะคราวหน้าคราวหลังอ่ะอย่าไปคุยกับคนแปลกหน้ายิ่งเฉพาะคนที่เราไม่เคยเห็นหน้าเลยอ่ะมันอันตราย
ค่ะ
คุณคะ อย่าเพิ่งไปค่ะคุณช่วยซื้อมือถือฉันหน่อยค่ะฉันขายหกสิบบาทฉันน่ะจะกลับบ้านที่บางนา แต่ฉันไม่มีเงินเลยช่วยซื้อให้หน่อยนะคะฉันสาบานได้ฉันไม่โกหกถ้าฉันโกหกขอให้รถชนตายเลยค่ะ
อะไรกัน เมื่อกี้ร้านซักรีดเขาก็ให้เงินเห็นอยู่ ค่าโทรศัพท์นี่หรือเปล่า เนี่ยสิบแปดมงกุฎแน่ๆเลย เที่ยวขอเงินคนไปทั่วเลยเนี่ย ไหนไปดูซิ ขอเงินใครบ้างเนี่ย เออ
หนู ไปซื้อถือมือถือป้าหน่อยป้าจะไปหาญาติที่บางนา ป้าป้าไม่โกหกป้าโกหกขอให้รถชนตาย
นี่ป้าทำอะไรเนี่ย
ป้าจะเอาโทรศัพท์มาขาย
จะมาคงมาขายอะไรในร้านผมไม่เอามาวุ่นวายในร้านผมเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าหนีหมด แล้วป้ากินข้าวยังเนี่ยถ้ายังไม่กินอ่ะ เข้าไปนั่งก่อน อ่ะป้าข้าวไข่เจียวอ่ะ กินซะนะ
ขอบใจจ้า พ่อนม พ่อนม
อ๋ออ๋อ ข้าวไข่เจียวสี่สิบบาท
ฉันจ่ายค่าข้าวไข่เจียวมือถือเนี้ยฉันขายหกสิบบาทพ่อหนุ่มให้ฉันยี่สิบบาท
อ่า ป้าเอาตังค์ไปยี่สิบนะ ส่วนมือถือเนี่ย ฉันไม่รู้ว่าฉันจะเอามาทำอะไรเก่าขนาดนี้แล้ว แล้วป้ากินอิ่มอยู่ท้องแล้วอ่ะป้าก็ไปเถอะ แล้ววันหลังป้าก็ไม่ต้องมาแถวนี้อีกนะ
เต็งจ๋า คุณคะ ช่วยซื้อมือถือป้าหน่อยไหมคะป้าขายหกสิบบาทป้า กลับบ้านที่บางนา ข้าวก็ยังไม่ได้กินเลยอ่ะป้านะคะสาบานได้เลยค่ะว่าป้าจะเอาเงินกลับบ้านบางนาจริงถ้าป้าโกหกนะขอให้รถชนตายเลยค่ะ
พอพอพอป้า มือถือป้าเก่าเก่าฉันว่าป้าหน้าคุ้นๆนะเหมือนฉันเคยเห็นที่ไหนก็ไม่รู้อะ
แต่ไม่อะค่ะนิสัยคุณจำคมผีอะค่ะ
อืม ฉันน่ะอยากจะช่วยป้าซื้อนะหกสิบบาท แต่ฉันไม่ได้กระเป๋าเงินมาเลย
เอางี้แล้วกันค่ะ คุณไม่มีเงินสดก็ไม่เป็นไรค่ะ ป้ามี คิว อาร์ code
ป้าโทรศัพท์ป้าเก่าๆแต่ป้ามี คิว อาร์ code ป้า เห็นใจจริงๆถ้าจะอยากขายจริงๆเนาะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวป้าตามฉันไปเอากระเป๋าเงินที่รถนะฉันน่ะ จะซื้อมือถือป้าในราคาห้าร้อยบาท
ห้าห้าร้อยบาทเลยเหรอคะ
ใช
โอ้
่
ขอบคุณมากค่ะ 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 ป้าไม่ได้โกหกนะ
ฉันเชื่อป้า
โกหกลกชงตายเลยค่ะ
บอกแล้วป้าตามฉันไป
คุณคะ
คะ
คุณอย่าไปหลงเชื่อป้าคนนี้นะคะ ป้าคนนี้มาเดินขายโทรศัพท์ทุกวัน ไม่เห็นไปบางนาสักที เป็นพวกสิบแปดมงกุฎต้มตุ๋นชาวบ้านนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณเงินห้าร้อยบาทของฉันน่ะอาจจะต่อชีวิตป้าก็ได้นะคะ แต่ถ้าเขาเป็นคนไม่ดีอ่ะเดี๋ยวกรรมก็ตามทันเองละค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ให้คำแนะนำ ไปป้า ป้ารถฉันจอดอยู่ตรงนี้นะ
เออ
อ้าวคุณตำรวจคะ คุณตำรวจคะใช่ป้าที่เขาโพสต์ตามหากันในโซเชียลหรือเปล่าคะฉันว่าหน้าคุ้นๆนะคะ
อ๋อยายป้าบางนาหกสิบบาทขณะนี้นะครับคู่กรณีของเขาอ่ะเต็มโรงพักไปหมดแล้ว
ฉันว่าแล้วจริงๆก็เป็นพวกสิบแปดมงกุฎนี่เอง
นี่ เธอบอกว่าจะให้ฉันน่ะมาเอาเงินห้าร้อยบาท ที่แท้พาฉันมาส่งตำรวจหรอกเหรอยะ
อ้าวพูดชัดแล้วเหรอป้า
คุณตำรวจ ป้าอยากกลับบ้านบางนา
คุณป้าคะ
ข้าวป้าก็ไม่กินนะคุณตำรวจจะเห็นใจป้าแล้วคะ
คุณป้าไปบางพักก่อนไหมคะ
ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตนำตัวคุณป้าไปที่โรงพักครับ
ป้าป้าไม่โกหก ป้าอยากกลับบ้านบางนา ป้าอยากกลับบ้านบางนาป้าอยากกลับบ้านบางนา
ป้าบางนาหกสิบ ไปบางพักก่อนนะจ๊ะ
ค่ะคุณ
ป้าโทรศัพท์มาขาย หกสิบบาท
หกสิบบาทหกสิบบาท
ป้าโทรศัพท์มาขาย
กี่บาทอะ เอางี้แล้วกันค่ะ ป้ามี คิว อาร์ code
เบื้องหลังเนี่ยพูด คิว อาร์ code
ว่าเหนื่อยว่าเล่นบทอย่างนี้
จะเล่นได้ไหมเนี่ยคำเนี้ย
ไม่เป็นไรค่ะ ป้ามี คิว อาร์ code ป้ามี คิว อาร์ code อยู่กันนะ ป้ามี Q ไม่ใช่ คิว อาร์ code คิว อาร์ code ป้ามี คิว อาร์ code
เขาก็เตรียมจะขำแล้ว